สับ
นี่แหละครับผมแนวกิน ของสองตายายครับ
ฟักมุนๆมาเนี่ย
มื้อนี้เป็น
<laughs>
ก้อยแห้งฟักมุนเด้
จ้ะ
เอาแบบเหนียวๆนั่นคุณแม่
อืมเดี๋ยวสิยายนุ่งสิจัดให้
อ่า อ่า เฮ็ดคือลาบทั้งเหนือนี่แม่เหนียวๆเว้ยอ่า เออนี่แหละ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 
นี่แหละพอแล้ว
เอาพอแล้วบ่เนี่ย
พอแล้ว
สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม มาผมมาพ่อกันนี่แหละครับผม
สวัสดีค่ะ
เก็บลาบไปท่านได้แล้วดอกหิวเขาอีกแล้ว
ไอ้ข่าว มื้อนี้ น้องน้อยเพิ่นไปเชียงรายมาเพิ่นได้เห็นบักดินฟ้ามาฝาก
ว่าเถอะเพิ่น
กินให้เพิ่นจักหน่อยนี้
เพิ่นมากินบักลิ้นฟ้ากับก้อย
จ้า
อ่าอ่าจัดไปครับผม
ยายนุ่งใส่แช่ตู้เย็นแบบมันกรอบกรอบเดี๋ยวสิจัดการจักหน่อย
มันมันเฒ่าแล้วบักลิ้นไหม้เนี่ย
บ่
พวก
กรอบกรอบอยู่
แม่นว่ามันกรอบอยู่บ่
โอ้ย
แกเหลียย่านมันเฒ่าเนาะโอ้โอ
เบิ่ง นี่ เห็นบ่
้
อุ้ยของมัก
อ๋อ ไปจากวัดนานมากซั่น ก็สิลองกินลองเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใด อ่ะไปไปกินนำกันครับ
จ้า
อืมสีสัน นั่นละจะจัดไปเลยหมดรอด
เอาหมดเลยบ่
อุ้ย นี่หิวข้าวอยู่มื้อนี้
นี่กินขึ้นหน่อยเดี๋ยวสิอิ่มบ่ล่ะ
ยิ้มนะแม
จำเอาเด้อ
่
จำเอามื้อนี้ห้ามคุยเด็ดขาดเลยยายน้องหิวข้าว
โอ้ยดอกจะว่าพอโลอะไรดอก
ผมว่าจะมากันแน่
เบิดก็หากินแนวกินไม่ไปหน้าไปเรื่อยๆ
<laughs> อืม
อืมอย่าให้ทุกกินทุกกินยากแล้วก็อยู่กับมันแท้ๆอยู่กับเขาแท้ๆกินปิด
เอามันก็เหมือนเนาะ
เออ
เอฟซี มาสองตัวสุดท้ายฮอดบ่ได้กินซ้ำ
เบิดก็คุยคำใหญ่เอามัน ตายย้อนคำใหญ่ดีกว่าตายย้อนคำน้อย โอ้ยหอมข้าวคั่วบัด คุณผู้ชมมัน เอาทิมละเตี๋ย
ซิมตัว
อันบอกว่า มันแหงมีหน่อยแหงทิม มันก็สิบ่เบิดซะบ่ โห
ไปนางๆดอก
แน่
<laughs>
ก็จะทิมนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยวยายน้องมีบักใหม่อยู่
อำลำลำ
อืม อำลำอาซ้ำนี่ก็พอ อืมน้องหันใส่เกลือไปแล้ว
<coughs> พอแล้วเบ็ดพอแล้ว
หอมหั่นไหมไหม มึงหั่น
ใส่เบิดล้น
เอาเลยป่ะอ่ะ
อืม อ่ะ นี่แหละ
นี่แหละก้อยแห้งโอ้
ผมอำลำ บ่มีเครื่องในเลยบุแม่
เมิด เอฟ ซี คนสุดท้ายเพิ่นขอ ยายน้องก็ให้เพิ่นไป
เอาจัดไปกันบ้างจ้ะ
จ้ะ มีหยังเฮาก็กินไปเถ่าๆ
ครับสำหรับเนื้อที่จะใช้สำหรับเฮ็ดไอ้ก้อยแห้งหรือก้อยบักนาวเนี่ยควรเป็นเนื้อสันเนาะครับผมมันจะได้นิ่มแล้วก็บ่เหนียวเกินไปครับคันใช้เนื้อชนิดอื่นก็จะเหนียวเกินไปเนาะครับเนาะอ่าควรจะรู้จักเนื้อด้วยนะครับครับผม
<laughs> มื้อนี้แล้วแล้วมื้อนี้เดี๋ยวกัดยะ
แล้วแล้วอิหยัง
ฮะแล้วแล้วตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วก็จะกินตัว
หิวข้าวตัว
เออ
สวัสดีครับผม
<laughs> อืม้
โอ ย
เออเออ
ลูกค้าก็หลายมื้อนี่หิวข้าว
ยายยายนุ่งก็หิวข้าวนายฮ้อยก็หิวข้าว
เขาว่าแก้แก้โควิดมันบักนาวใส่อัน อันนี้ใส่เหล้าเสือนะบอกตรงๆนี่ละก็ว่าแก้โควิดอืม
อืมจักหน่อยนะ
มากินบาดนี่มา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 
อืม
พี่น้องทั้งไก่และทั้งไก่
อืม
กินน้ำกันจ้ะโอ้ยเออ
นายฮ้อยอย่าให้ยายนุ่งว่ายายนุ่งคุยคำใหญ่ค่ะ
กินโลดกินโลดเบิดก็คือเบิด
อืม
อืม
เข้ากันดีค่ะ
เนาะอืมอืม
สองคนผัวเมียเลี้ยงง่าย
โอ้หาบ่แล้วก็บ่เรียกง่ายไปนั่นล่ะ
เอาบ่ถือไฟก็กินได้เนาะ
โอ้ย
<laughs>
คือจะกินก้อยบ่ธรรมดาเด้อ
คนน่ะบื้ยเสียง มันสิแก่จังได๋
แก่บ่
อืมพอดีแซ่บ
ว่า
บ่ขมเด้อพ่อ
เออ
อืม
อืมอันนี้เพิ่นเอามาจากจากจังหวัดน่านอืมอืมแม่นๆฟัง
น้องเพิ่นว่ามันบ่ขมปานใด
อ่าโอ้จังได๋ก็เผ็ดคือเก่าล่ะเราถึงว่าท่านผู้ชมเคยมีอดีตครับอันนี้บ่ในห้องเคยมีสมัยตะกี้บ่มีเงินซื้อเนื้อซื้อขายกินอันนี้แหละครับไปเผาไฟเอามาก้อย <laughs> นี่
บ่มันก็แซ่บเลยอ่ะ
ก้อยขมอำลำมันได้ขมในตัวมันไงเพกาหรือว่าบักลิ้นไม้บักลิ้นฟ้าบ้านเฮานี่ล่ะตะกี้ก้อยโอ้ยคักบ่มีเนื้อกินเนาะครับผมโดนๆค่อยได้กินเทศกาลที่ค่อยได้กินที่นะ
อืมจำเอาติ <laughs>
อากาศหินก็มี
ประกาศที่นี่น้องสูบบ่ได้
อืม มันบ่หินปานใดแล้วมันพอดีอยู่ อืม
โอ้ย เสียงรถ อืม อืม อืม
แล้วกอก อืมสมมือห้วย อืม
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 แซ่บ
ก้อยแบบนี้แซ่บเลย
จ้ะ
ฮะ อืม
เราออกจากบ้านมาตีสาม นี่ละเขาคำแรก หาโมงแรง
อืม เลิกงานไปแล้ว ปฏิกินก็เกรงใจลูกค้า จักได้ดอกลักเทื่อก็บ่หิวเอาดื้อๆนี่แหละ
จ้ะ
คันเฮ็ดต่อเนื่องมันลืมข้าว กินเลยเด้อฮ้อนในอยู่เด้อ
มา
อืม ฟัง เพราะว่า หมักเกกาเนี่ยหมักลิ้นฟางคนเป็นโรคกระเพาะห้ามกินนะ เพราะ เป็นโรคกระเพาะ ฮ้อนใน
บ่
แสบหมกโหกันที่เลยเหรอ เขากินได้
อืม โอ้ ยอดเนื้อประกอบกับแซ่บแซ่บ
ช่วงยันเนี่ย สาเหตุที่ไม่ได้เฮ็ดคลิป เว้น
ฝนก็ตกพร้อม
ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อท่านผู้ชมเลย
บายมา เทปัน
เทิง เทิงฟ้าเทิงฝน
จ้ะ
มามา
นี่แล้ว บักกัน ลิ้นฟ้ากำลังนำอยู่นี่แล้ว
เทิงฟ้าเทิงฝน มืดตึ๊บก็เลยโอ้ย ลงคลิปสั่นแน่ลงเพจแน่จังได้ก็ตามคนไลค์คนแชร์คือเก่าได้พี่น้องอย่าถิ่มอย่าปากัน มันมันฝนธรรมดาแหม มาจากล่มพร้อม ท่านี่ก็ขายของพร้อม จะจะให้คลิปกับบ่ายสองเนาะ
จ้ะ
มืดตึ๊บมา อ๋อ
ฝนพายุคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ
อืม
มาพร้อมท่วมพร้อมเต้
บาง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 มองก็ไม่มีน้ำหรอกครับผม ภาคอีสานเฮาเนี่ยบางมองก็มีน้ำ อันกรุงเทพเนี่ยมองบ่เห็นหน้านี่ท่วมดีจัง สงสารแต่ท่านผู้ว่ามัน แล่นไปแล่นมาเป็นลิตน สู้เด้อท่านชาติเด้เป็นกำลังใจให้
อืม
ในฐานะคนกรุงเทพมันกันนี่ล่ะ แต่มันท่วมก็ท่วมเจ้าของพร้อมตัว มันท่วมคนอื่นเด้ เห็นมาได้ได้ปีห้าสี่ท่วม
ปีหาซี่รถจี๊ปก็ได้ซอยคนหลายเลยเนาะ
อืมหวาน
คนตกน้ำตกทาขึ้น เขาอันบ้านบ่ได้ ตกรถตกลาไปบ่ทันรถรถทหารนะรถจี๊ปคันน้อยนี่อยู่ร้านนี่แหละซอยเพิ่นเข้าไปในซอย น้ำเพียงแอวนี่เนาะ
ส่วนใหญ่เจ้าของก็เสียเงินหลายบาทอยู่ว่า <laughs> มาซ่อมรถเจ้าของ ช่วงลากไปเบิด น้ำเขา เนี่ยทึก ทึกมวล ของก็ หยุดงานเพราะเจ้าของ ขายของบ่ได้ กินเลย
โอ้ เผ็ดอีหลีตัวละประกันนี่
มันห่อนใน
ว่า
หมึกลิ้นไหมอ่ะ ถึงบอกคนเป็นโรคกระเพาะ เย็นเขาคนคนคนหัวกินหลาย อ่า เผ็ด
เขาหมดแล้วมั้ง
พอแล้ว บ่เน้นเขา กินมึงลิ้นใหม่นะเผ็ดเลยเข้าไปพริก
มันแสบท้อง
โอ้
กินข้าวมั้ง เอาเลย กินไปเอินไป
อันก้อยแบบนี้เหมาะสำหรับ คนบ่มีแขวเนาะ
แม่น ฟักแหลกๆฟักมุนๆคนแห้งๆใส่ข้าวคั่วหลายๆ
อืม โอ้ย ขอโทษ เอ้ย เอิ้น ก้อยเหนียวก้อยเหนียวมา อืม นี่ สะระแหน่ลาว สะระแหน่บ้านเฮา คุยคำใหญ่ๆเนี่ย เออ
ที่ทำเด็กก็แซ่บ อืม
ยังคือ ยิ้มติ
มันหลุด หลุดคำเขา
โอ้ เผ็ด โอ้ ยาวยาวเอาก็ยิ้มได้บาดเนี่ย บ่เบิดมันนิดไหมเนี่ย
มันเผ็ดโพด
เผ็ดโพด
มันฮ้อน
โอ้ เพกาว เพกาผมว่า อันเป็นผมอันนี้ สแหน่บ้านเฮานี่ก็ เผ็ดคือกันเนี่ย ครับเหงื่อดีจัง พอแล้วครับ
พอแล้ว เรียก <coughs> ย่านตะบ่อิ่ม มิตรสิบอกให้นายฮ้อยจำ
ก็ได้ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาครับผม
จ้ะ
มีหน่อยกินตามหน่อยละ
นายฮ้อยกับยายนงก็กินแต่ของอยู่กับร้านตอนเวลาขายของมันบ่ค่อยมีเวลาออกไปข้างนอกจ้ะ เฮ็ดอันนั้นแน่เฮ็ดอันนี้แน่กินสู้พี่สู้น้องเบิ่งเนาะ ก็คือเก่าเราจะฝากกดไลค์กดแชร์
อีกอย่างหนึ่ง มักกินแบบนี้
บ่ ฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกคือเก่าแล้วจ้ะ นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ะมื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยอิ่มแล้วเด้อจ้ะกินแค่อิ่มจ้ะ
ฝาก ฝากความคิดถึงขึ้นฮอดทุกคนนะครับ
จ้า
อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อกดติดตามกันต่อไปครับผม
โดนปานใดก็ขึ้นฮอดคือเก่า
ดูแลสุขภาพดูแลคนข้างเคียงดูแลตัวเจ้าของดูแลครอบครัวนะครับเด้อ
จ้า
อย่าถิ่มอย่าปากันย่ำเจ็บไข้ ได้ป่วยเนี่ยย่ำ เอ่อบ่สบายเนี่ยอย่าถิ่มกันครับผม
จ้า มื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยขอตัวกันเด้อจ้าเด้อ
ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เก็บร้านต่อให้มันแล้วกัน เขาก็กินอิ่มแล้วมื้อนี้ โอ้สวง